สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ สองร้อยสิบสาม สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันพุธที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่วันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆมาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้ว แล้วบอกได้เลยว่าราคาหลักร้อยเท่านั้นครับพี่ราคาถูกๆนะพี่เนาะขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนมีโทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดีเจ็ดแปดเก้าและสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่สบายใจได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่และวันนี้มีพระพอสมควร เย็นๆแบบนี้น้องไม่ขอรบกวนเวลาพี่ๆมากจนเกินไปจะกระชับให้พี่ๆเนาะพี่เนาะถ้าน้องไปไวเกินไปพี่ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะพี่เนาะไม่ต้องเกรงใจครับพี่และก่อนจะไปรับชมน้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมที่เข้ามาอุดหนุนน้องและกดไลค์กดแชร์ให้น้องนะพี่เนาะเป็นกำลังใจให้น้องอย่างมากต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆด้วยนะครับเอ้าวันนี้มีพระพอสมควรไปกันเลยดีกว่านะพี่น้องไปเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่า นี่เลยครับพี่เริ่มต้นกันด้วยรายการแรกไปมาเป็นเอาใจพี่ๆที่ชอบสายพระเหรียญก่อนนะพี่เนาะนี่เลยครับพี่เหรียญหลวงพ่อเอ่อพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์หรือเสด็จเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์แบบนี้เหรียญข้าวหลามตัดสวยๆพี่ๆลองดูครับพี่ชกนยหนึ่งแปดหนึ่งอ่าหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินหนึ่งแปดหนึ่งนะพี่เนาะสร้างเป็นที่ระลึกนะพี่นะเหรียญคมชัดดีพี่ๆลองดูครับพี่วันนี้เอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงผมบอกได้เลยว่าโอ้โหดูแล้วถ้าดูจากสภาพกับราคาแล้วนะพี่ยังไงก็คุ้มพี่ๆลองดูครับพี่นี่เลยสวยงามนะพี่เนาะมีต่อโค้ดหนึ่งจุดตรงนี้ พี่ๆลองดูครับรายละเอียดคมชัดดีนะพี่เนาะสวยงามจริงๆพี่ๆลองดูแบบนี้โอ้โหเอาเก็บไวๆไปไวๆเร็วๆนะพี่เนาะบอกได้เลยว่าไม่แพงเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงเนื้อหาสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาท เหรียญข้าวหลามตัดแบบนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญไข่ปลาหลวงปู่ทวดรุ่นสี่แบบนี้สวยงามดีเนื้อทองแดงรายละเอียดเหรียญนี้ผมบอกได้เลยว่าสวยงามจริงๆพี่ก็ยังคมชัดมากๆเหรียญคมชัดมากๆพี่ๆลองดูครับพี่พระครูวิสัยโสโสพลวงเล็บอาจารย์ทิมแบบนี้นะพี่เนาะสวยงามดีรายละเอียดคมๆชัดๆพี่ๆลองดูเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงเลี่ยมเรียบร้อยแล้วครับพี่ดู รายละเอียดคมชัดดีครับพี่หลวงพ่อทวดวัดช้างให้รายละเอียดคมชัดดีพี่ๆลองดูครับพี่คมคมชัดๆแบบนี้โดนใจพี่ๆไหมครับพี่สวยงามดีนะพี่นะรายละเอียดถือว่ายังดูคมชัดเลยครับพี่ดูหน้าตาพระอาจารย์ทิมแบบนี้โอ้โหสวยงามมากๆครับพี่ยังคมชัดจริงๆพี่ตัวหนังสือคมชัดเป็นแท่งไม่มีล้มนะพี่เนาะพระครูวิสัยโสพลวงเล็บอาจารย์ทิมแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสี่ร้อยบาท เหรียญรุ่นสี่เอาไปสี่ร้อยบาทพอครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญนี่เลยครับพี่หลวงปู่เอ้ยหลวงพ่อโอภาสีนะพี่เนาะหลวงพ่อโอภาสีแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่อาสมบางมดสวยงามจริงๆพี่อย่างนี้สองสี่เก้าเจ็ดถ้าพี่ชอบจัดไปนะพี่เนาะเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูครับพี่สวยงามจริงๆพี่ผมบอกได้เลยว่าเหรียญนี้สวยงามมากๆ ดูน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ดูน่ารักดีน่าใช้ดีนะพี่เนาะนี่ครับพี่หลวงพ่อโอภาสีสวยๆแบบนี้สวยงามดีแบบนี้ครับพี่สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่นี่ดูเหรียญสวยๆสองสี่เก้าเจ็ดแบบนี้โอ้โหสวยงามจริงๆครับพี่อย่างนี้เลยถ้าพี่ชอบจัดไปนะพี่นะเอาสามร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อโอภาสีแบบนี้เอาสามร้อยบาทครับพี่สวยงามจริงๆครับพี่ พี่ๆลองดูนี่เลยรายการต่อมาเป็นพระอาจารย์ฟั่นแบบนี้ครับพี่พระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลแบบนี้หันข้างสวยๆพี่ๆลองดูครับพี่ทองแดงรมดำสวยงามจริงๆครับพี่ดูโอ้โหออกวัดป่าอุดมสมพรนะพี่น้องสวยๆแบบนี้เลยพี่เหรียญกลมสวยงามดีหลวงพระอาจารย์ฟั่นนะพี่น้องออกวัดป่าอุดมสมพรแบบนี้สวยงามมากๆครับพี่ดู สวยงามมากๆตัวยันคมชัดดีนะพี่น้องพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลแบบนี้ครับพี่สวยงามนี่ลองดูครับพี่ยังดูน่ารักน่าใช้ดีนะพี่เนาะสวยๆแบบนี้อาจารย์ฟั่นสวยงามจริงๆพี่ดูโอ้โหดูคลาสสิกมากพี่ตัวหนังสือเป็นไงพี่เป็นแท่งแบบนี้เลยนะพี่เนาะ ด้านหลังคมชัดมากครับพี่ตัวยันคมๆออกวัดป่าอุดมสมพรแบบนี้สวยสวยงามดีครับพี่ทองแดงรมดำแต่ว่าผิวรมดำอาจจะเริ่มเปิดแล้วนะพี่เนาะสวยงามดีแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาท พระอาจารย์ฟั่นเอาสามร้อยครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยโอ้โหหลวงพ่อคงหลวงพ่อคงนะพี่เนาะนี่เลยครับพี่หลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสแบบนี้จันทบุรีนะพี่เนาะรุ่นพิเศษกองบินทรหนึ่งแปดแบบนี้สวยงามครับพี่หลังล่มแบบนี้สวยๆครับพี่หลวงพ่อคงนี่วัดวังสรรพรสนะพี่นะสวยงามดีพี่ๆลองดูนะพี่นะเนื้อทองแดงสวยๆ เลี่ยมมาพร้อมใช้เลยพี่เลี่ยมแบบเข้ารูปสวยงามจริงๆครับพี่หลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสแบบนี้นะพี่เนาะที่ระลึกงานกฐินกองบินทรหนึ่งแปดแบบนี้ครับพี่จันทบุรีหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสผมบอกได้เลยว่าเหรียญนี้ยังดูน่ารักน่าใช้ดีนะพี่เนาะรายละเอียดถือว่ายังดูคมชัดดีพี่รายละเอียดยังดูคมชัดดีหน้าตาหลวงพ่อคมคมชัดๆแบบนี้หลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสนี่สวยงามจริงๆครับพี่เป็นหนึ่งเหรียญที่มีความสวยงามนะพี่เนาะเหรียญนี้สวยงามจริงๆครับพี่หลังเป็นแบบนี้เลยตัวยันคมชัดดีครับพี่รายละเอียดถือว่ายังดูคมชัดดีที่ระลึกงานทอดกฐินกองบินทรหนึ่งแปดวัดวังสรรพรสจันทบุรีแบบนี้ครับพี่รุ่นพิเศษนะพี่เนาะแบบนี้เอาราคาพิเศษไปเลยพี่เอาสามร้อยบาท แบบนี้ก็พิเศษเหมือนกันเอาสามร้อยเท่านั้นครับพี่ลองดูถ้าพี่ชอบจัดไปนะพี่นะเอารายการต่อมาเป็นพระหล่อบ้างพี่พระหล่อครับพี่พระพุทธชินราชแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีนะพี่เนาะ พระหล่อพระพุทธชินราชแบบนี้ผมดูด้านใต้ฐานก่อนเนี่ยผมเห็นเหมือนรอยตอกโค้ดนะพี่นะผมเห็นเหมือนรอยตอกโค้ดพี่ๆลองดูเดี๋ยวให้ดูโค้ดก่อนมีโค้ดไหมเนี่ยเหมือนจะมีโค้ดนะพี่เนี่ยเหมือนจะมีโค้ดเนี่ยเนี่ยพี่เห็นเหมือนเป็นโค้ด เอ่ออกเรากับธรรมจักรแบบนี้นะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่เนี่ยอย่างนี้เลยสวยงามจริงๆครับพี่เหรียญเอ่อเป็นพระพุทธพระพุทธชินราชนะพี่เนาะเป็นพระหล่อแบบนี้สวยงามดีหล่อเก่าๆสวยๆพี่ลองดูเนื้อหาโลหะแบบนี้ครับพี่พี่ๆลองดูเนื้อหาโลหะแบบนี้ครับพี่หล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่พระพุทธชินราชสวยงามจริงๆพี่ดูพระหล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้นะพี่เนาะสวยงามดีอย่างนี้เลยถ้าพี่ชอบจัดไปนะพี่นะแบบนี้ชินราชแบบนี้ครับพี่เอาสี่ร้อยบาท เป็นรูปหล่อนะพี่เนาะรูปหล่อชินราชแบบนี้ครับพี่มีต่อโค้ดนะมีต่อโค้ดคล้ายๆโค้ดของอินโดจีนนะพี่อย่างเงี้ยสวยงามดีนะพี่เนาะเขาเลี่ยมปิดมานะพี่เออแต่อย่างเงี้ยพี่เห็นไหมครับพี่เนี่ยเห็นไหมอย่างนี้เลยเนี่ยมีรอยต่อโค้ดอย่างนี้สองจุดทำมาจากกับอกเรานะพี่เนาะสวยงามดีเอาสี่ร้อยบาทถ้าพี่ชอบจัดไปนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นพระศิวลีพระศิวลีผงน้ำมันหลวงพ่อกวยชุดดินทะโลแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่โอ้โหสวยงามมากพี่ๆลองดูครับสวยงามมากแล้วตรงนี้เป็นเหมือนอะไรเนี่ยมวลสารใช่ไหมพี่เนี่ยโอ้โหมันเป็นเหมือนก้อนมวลสารเลยพี่ตรงนี้ แล้วพี่น้องคล้ายๆก้อนมวลสารเลยอย่างนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่พระศิวลีหลวงพ่อกวยเนื้อผงน้ำมันสวยสวยแบบนี้พี่ๆลองดูถ้าชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอาสองร้อยบาท ศิวลีหลวงพ่อกวยเอาสองร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นจอบเล็ก จอบเล็กหลวงพ่อเดิมให้พี่ลองดูเก่าๆหล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่เป็นพระหล่อโบราณหล่อเก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูครับนี่เลย หลวงพ่อเดิมแบบนี้โอ้โหสวยงามคมชัดชัดเจนเนาะพี่น้องพ่อเดิมชัดเจนอย่างนี้ครับพี่จอบเล็กหลวงพ่อเดิมแบบนี้หายากอยู่นะพี่ๆลองดูครับพี่เหรียญหล่อเก่าๆสวยงามดีเนื้อหาปึกปักอย่างนี้เนาะพี่เนาะถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เอาสามร้อยบาท จอบเล็กพ่อเดิมเอาสามร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาก็เป็นหลวงพ่อเดิมเหมือนกันพี่ๆลองดูครับพี่พระปิดตาหลวงพ่อเดิมเนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้สวยงามจริงๆพี่เนื้อตะกั่วเก่าๆคลาสสิกมากๆครับพี่ดูโอ้โหดูพระปิดตาสองหน้าหลวงพ่อเดิมมีเลี่ยมกระเช้ามาแบบนี้เลยพี่เลี่ยมกระเช้ามาแบบนี้เลยถ้าพี่ชอบจัดไปนะพี่เนาะองค์นี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเนี่ยพี่ดูหล่อเอ่อเป็นเนื้อตะกั่วเก่าๆสวยงามดีครับพี่พระปิดตาหลวงพ่อเดิมตะกั่วเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาท สามร้อยเท่านั้นเอาไปลองดูพี่ไม่แพงเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงบอกแล้วว่าไม่แพงจริงๆพี่ลองดูเลยครับพี่ยามเย็นๆแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าเอาไปให้ไฟลุกไปเลยพี่ ตะวันที่ว่าร้อนแรงแล้วราคาร้อนแรงกว่าครับพี่ลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นตุ๊กตาวัดพับครับพี่พระผงตุ๊กตาวัดพับแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหดูเนื้อหาเป็นไงพี่ดูเนื้อหามวลสารสวยงามดีพี่ๆลองดูครับหนึบๆแน่นๆแบบนี้นะพี่เนาะสวยงามจริงๆครับพี่เก่าๆบ้านๆแบบนี้เลยครับพี่ได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะสวยงามดีครับพี่นี่พระผงตุ๊กตานะพี่เนาะวัดพับแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามครับพี่พระเล็กๆน่ารักน่าใช้เอาไปเลี่ยมแล้วเนี่ยผมว่าขึ้นคอนี่แบบหืมได้เลยนะพี่เนาะแบบนี้ตุ๊กตาวัดพับสวยๆครับพี่อย่างนี้คลาสสิกดีนะพี่เนาะเล็กๆน่ารักน่าใช้แบบนี้เอาไปสามร้อยบาท เอาลองดูครับพี่วัดพับก็เอาแค่สามร้อยบาทเนาะพี่เนาะลองดูเลยถ้าพี่ชอบจัดไปลองดูครับพี่พระผงตุ๊กตาวัดพับก็เอาแค่สามร้อยรายการต่อมาเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่อันนี้น้องบอกได้เลยว่าเขาเลี่ยมมาเรียบร้อยเลี่ยมเรียบร้อยพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยน้องไม่ทราบที่นะพี่นะพระปิดตามีถักเชือกแบบนี้คลาสสิกมากๆครับพี่ลงรักสวยๆโอ้โหดูพี่ดูอย่างนี้ข้างบนรักเขาเปิดนะพี่รักเขาเปิดแล้วนะพี่เนาะแบบนี้ ลงรักปิดทองสวยๆแบบนี้ครับพี่แล้วเลี่ยมเรียบร้อยพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยพี่ๆที่ชอบใส่เครื่องรางเนาะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่ลงรักปิดทองสวยๆมัดเชือกแบบแบบให้ความคลาสสิกให้ความแบบเข้มขลังแบบนี้นะพี่เนาะเป็นพระปิดตาละพี่แล้วเขามีถักเชือกอย่างนี้ครับพี่ลงรักปิดทองโอ้โหเป็นไงพี่ดูเนี่ยมัดเชือกมาแบบนี้เลยคลาสสิกมากๆครับพี่มัดเชือกมาแบบนี้เลยคลาสสิกมากๆครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะพระปิดตามีการเลี่ยมเรียบร้อยเอาสามร้อยบาทแค่ค่าเลี่ยมตีไปแล้วหนึ่งร้อยเอาไปเลยแค่อันเนี้ยพระเหลือแค่สองร้อยลองดูนะพี่นะเลี่ยมเรียบร้อยเอาสามร้อยเท่านั้นพอครับพี่รายการต่อมาเหลือพระไม่เยอะแล้วครับพี่ใกล้จะหมดแล้วนะพี่รีบตัดสินใจเลยเอามาแบ่งปันไม่แพงอันนี้เป็นเหรียญหล่อนะพี่เนาะเหรียญหล่อข้างอุหลวงปู่สุขแบบนี้ครับพี่บอกบอกได้เลยว่าคลาสสิกมากๆครับพี่ลองดูนี่เลย เนื้อหาเก่าๆสวยงามดีครับพี่ข้างอุนะพี่เนาะหลวงพ่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าแบบนี้เนื้อโลหะเก่าๆสวยงามดีครับพี่ดูโอ้โหดูรอยย่นโลหะแบบนี้พี่เก่าดีพี่เก่าดีหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าแบบนี้นะพี่เนาะลองดูเลยครับพี่ถ้าพี่ชอบจัดไปนั้นน้องเอามาแบ่งปันไม่แพงเอาสองร้อยบาท ปู่สุขข้างอุนะพี่เอาสองร้อยบาทพอพี่ฮะราคาแบบนี้จริงๆครับพี่ไม่แพงนะพี่เนาะลองดูเลยถ้าชอบจัดไปพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่จอบใหญ่หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะพี่เนาะแบบโอ้โหเนื้อหาแบบปึกปักสวยงามจริงๆพี่ จอบใหญ่หลวงพ่อไปวัดกำแพงนี่เลยพี่ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดสวยๆพี่ๆลองดูหล่อเก่าๆผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกมากแล้วยิ่งตรงนี้พี่ลองดูเนี่ยรอยย่นโลหะแบบนี้คลาสสิกจริงๆพี่หล่อไม่เต็มหล่อเป็นชั้นแบบนี้โอ้โหสวยงามน่าค้นหาน่าส่องดีนะพี่เนาะแบบนี้เนื้อหาโลหะเก่าๆขึ้นตามุ้งแบบนี้เลยพี่โลหะเก่าๆขึ้นตามุ้งแบบนี้เลยพี่ๆลองดูคลาสสิกมากๆครับพี่เก่าจริงพี่เก่าจริงองค์นี้โอ้โหดูนี่เลยครับพี่เนี่ยดูเนื้อครับพี่สวยงามจริงๆพี่ดูเนื้อเก่าๆสวยงามดีจริงๆพี่เนี่ยขึ้นเกล็ดกระดี่บ้างขึ้นเขาเรียกว่าอะไรสนิมแดงๆขึ้นแบบนี้โอ้โหตรงพี่ลองดูเห็นตรงห่วงไหมครับพี่คลาสสิกมากพี่ย่นโลหะมีรอยเขาเรียกว่าอะไรนะตามุ้งเนาะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่สวยงามจริงๆพี่เนี่ยดูรอยเหนอะของโลหะที่แบบหล่อโบราณแล้วพี่กรรมวิธีการหล่อแบบหล่อโบราณจะเป็นแบบนี้เลยมีความคลาสสิกมีความอ่ามีเสน่ห์ในตัวเนาะพี่เนาะสวยงามดีแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสี่ร้อยบาท จอบใหญ่พ่อไปเอาไปสี่ร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นเต่าหลวงพ่อเงินเนาะพี่เนาะเต่าหลวงพ่อเงินแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้เลยเนื้อหาเก่าๆปึกปากดีพี่ดูเก่าๆมีสนิมแดงคุมๆสวยๆแบบนี้โอ้โหผมว่าคลาสสิกมากนะพี่เนาะองค์นี้คลาสสิกจริงๆพี่ลองดูครับพี่ดูเต่าเก่าๆสวยๆแบบนี้โอ้โหคลาสสิกจริงๆพี่นี่ดู นี่เลยพี่ ใต้ฐานตะไบแบบนี้คลาสสิกมากใต้ฐานตะไบแบบนี้คลาสสิกจริงๆพี่เก็บงานตะไบสวยๆแบบนี้นะพี่เนาะคลาสสิกมากๆครับพี่เต่าหลวงพ่อเงินสวยๆแบบนี้พี่ลองดูนี่มีสนิมแดงกินแบบนี้เอาสามร้อยบาท อย่างนี้ก็เอาแค่สามร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นหลวงพ่อโบ้ยนะพี่เนาะพระมเหสวนพ่อโบ้ยวัดบ้านนาวแบบนี้คลาสสิกดีนี่เลยพี่พระหล่อเก่าๆอันนี้ถึงโซนพระหล่อแล้วพี่ๆลองดูนะพี่นะลองดูเลยพี่พระหล่อเก่าๆสวยงามดีเนี่ยเนื้อหาเก่าๆสวยงามครับพี่ได้มาบ้านๆเลยพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยนะพี่เนาะพ่อโบ้ยวัดมะนาวเล็กๆน่ารักดีครับพี่หลวงอ่าเป็นพระมเหสวนพิมพ์สองหน้าหลวงพ่อโบ้ยนะพี่เนาะสวยงามดีเนื้อหาเก่าๆคลาสสิกดีครับพี่สองหน้าแบบนี้นี่ดูพี่ลองดูคลาสสิกดีพี่คลาสสิกดีเนาะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอาสองร้อยบาทโอ้โหดูราคาไม่แพงจริงๆพี่ราคาไม่แพงจริงๆบอกแล้วยามเย็นๆแบบนี้เอามาแบ่งปันแบบโอ้โหเอาให้ไฟลุกไปเลยพี่วันนี้บอกได้เลยว่าเอาให้ไฟลุกไปเลยนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่นี่โอ้โหอีกหนึ่งรายการยอดนิยมครับพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะพี่เนาะองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมพี่พี่ลองดูองค์นี้เขาจะมีการหล่อไม่เต็มตรงหน้านิดนึงนะพี่เนาะแต่อ้วนล่ำดีพี่ได้อ้วนล่ำดีพี่พี่ลองดูมีสนิมแดงคุมๆเขาเรียกว่าอะไรนะฟิล์มแดงคุมๆแบบนี้ครับพี่ดูอย่างเงี้ยครับพี่เนี่ยคลาสสิกดีอ่าคาบเบ้าคาบอะไรอย่างเงี้ยนะพี่เนาะตรงเนี้ยผมชอบจริงๆเลยพี่เนี่ยดู นี่ไม่รู้ลงกล้องจะเห็นไหมเนี่ยพี่ลองดูครับนี่เนี่ย รอยเดือดๆบนบริเวณใบหน้าตรงบริเวณแก้มนะพี่เนาะคลาสสิกดีพี่ได้ความคลาสสิกดีองค์นี้พี่ๆลองดูครับพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมสวยงามดีนะพี่นะสวยงามดีแบบนี้เลยพี่ชอบกันไหมครับพี่อย่างนี้เก่าๆดีนะพี่เนาะได้มาบ้านๆเลยพี่เนี่ยดูโอ้โหสวยงามจริงๆพี่สวยงามจริงๆล่ำๆสวยๆพี่ๆลองดูครับล่ำๆสวยๆพี่ๆลองดูอย่างนี้เลยเก่าสวยดีใต้ฐานแบบนี้โอ้โหรอยตะไบอย่างนี้ครับพี่ลองดูนะพี่นะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาท บอกแล้วขออภัยจริงๆพี่ขายแพงไม่เป็นนะพี่เนาะหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่และสามรายการสุดท้ายผมบอกได้เลยว่าสุดๆแล้วพี่มันจัดเลยลูกสะกดนะพี่เนาะอันนี้จะเป็นแบบ เนื้อผงคุกลักครับพี่เอ้ยเออใช่เนื้อผงคุกลักแบบนี้สวยงามดีครับพี่แล้วมีเนี่ยพี่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ได้สายสิญจน์จีวได้สายสิญจน์แบบนี้ผูกมัดไว้นะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่ดูเก่าๆสวยงามดีเนี่ยพี่ดูเนื้อเก่าๆแห้งๆแบบนี้พี่ได้มาบ้านๆเลยนะนี่เลยครับพี่พระผงคุกลักดีสวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ลองดูนะพี่นะอย่างนี้เอาสองร้อยบาท อย่างนี้เอาสองร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นเต่าเต่าอันนี้ผมไม่ทราบที่น้องไม่ทราบที่จริงๆพี่ลองดูนะพี่เนาะเต่าเก่าๆไม่ทราบที่เล็กๆน่ารักดีอย่างนี้แต่ดูเนื้อหาแบบโอ้โหจี๊ดจ๊าดดีครับพี่เนื้อจี๊ดจ๊าดดีจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่เต่าเก่าๆสวยๆแบบนี้เนาะพี่เนาะได้ฐานเป็นเลขหนึ่งสวยงามจริงๆพี่อย่างนี้เอาสองร้อยบาท และมาถึงรายการสุดท้ายเอาไวๆพี่ๆลองดูเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงพี่ๆลองดูครับพี่อุเนาะพี่เนาะหลังอุแบบนี้ครับพี่หล่อเก่าๆก็ยังคลาสสิกเหมือนเดิมผมบอกได้เลยว่าเป็นพระที่หล่อเก่าแล้วสวยจริงๆพี่เนาะพระหล่อเนี่ยผมชอบนะพี่นะเก่าแล้วแบบสวยเขาดูว่าดูได้แบบเขาเรียกว่ามีมีมีความมีเสน่ห์ในตัวนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่เอาสองร้อยบาทเอาอย่างนี้ลองดูครับพี่เอาแค่สองร้อยบาท เอ้า สัญญาณกิ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป อี พี สองร้อยสิบสาม ยามเย็นๆวันพุธแบบนี้น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนะพี่เนาะลองดูเลยพี่เอามาแบ่งปันไม่แพงราคาหลักร้อยเท่านั้นพี่ๆลองดูเลยถ้าชอบถ้าใช่จัดไปนะพี่เนาะเอาลองดูนะพี่นะวันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่วันนี้ยามเย็นๆแบบนี้ขอให้พี่ทุกท่านมีความสุขนะพี่เนาะวันนี้ลาตัวขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่สวัสดีครับ